รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมหยวนกวินรัตน์ครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชาแซมจุดเดือดเทพเจ้าทีวีสเปเชียลรายการของเราเนี่ยนะครับจะนำคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมาทำความรู้จักกับภาพยนตร์เรื่องนี้แบบ Exclusive เลยครับเกริ่นให้คุณผู้ชมทราบก่อนครับว่าเริ่มเรื่องเมื่อหลายปีก่อนมีเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อบิลลี่แบสซันครับเขาได้รับพลังวิเศษจากพ่อมดทำให้เขาเนี่ยกลายร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในร่างของผู้ใหญ่เพียงพูดคำว่าชาแซม
And then everybody got superpowers.
ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ หลังจากที่เขาได้พลังวิเศษตรงนี้แล้ว เขาก็เอาไปต่อสู้กับเหล่าวายร้าย และก็กอบกู้โลกได้สำเร็จทำให้เป็นที่จับตาของเหล่าเทพธิดาแห่งเทพเจ้าแอตลาสครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของภาคต่อที่คุณผู้ชมรอคอยมานานถึง 4 ปีเต็มด้วยกัน รับประกันความสนุกจากภาคแรกมากันอย่างเต็มเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้กำกับทีมงานนักแสดงตัวละครมากันแบบครบๆครับ รับประกันความบันเทิงอย่างแน่นอน และตอนนี้หยวนมีตัวอย่างภาพยนตร์ให้คุณผู้ชมได้ชมด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ
I'm an idiot. It's showtime! I don't deserve these powers, if I'm being honest. Like, what am I even contributing? Ow! There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it. Aquaman is literally huge and he's so manly. And Batman is so cool. And I'm just me. Odd. It doesn't matter. Anyway, the wizard gave me superpowers. And then everybody got superpowers.
Where's everyone going?
To fight crime?
Okay.
Now everyone's kind of like doing their own thing, and I'm the only one trying to keep it together.
You understand I'm a pediatrician, right?
Come on!
Now let's get down to business.
Listen to me, Billy. The fate of your world depends on it. The daughters of Atlas are coming for you.
Children stole the power of all the gods. This is very personal, Billy.
Look, I might not have as much experience as you because I'm not super old like you, <laughs> but I've seen all of the Fast and the Furious movies, lady. It's all about family! Family! Guys, Was a signal.
Introducing the star of our show. His name is Shazam! Now
Your world will not survive this.
I don't know how we fight powers like this.
You think I know how to fix this dude, but I really don't.
Billy, everyone can be worthy. Let's give it a chance. Now go fight for your family. Go fight for the world.
<laughs> I just threw a truck at a dragon. I love my life.
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเลยครับว่าความบันเทิงจากภาคแรกมาแบบครบครันจริงๆนะครับอย่างตัวละครพระเอกของเรื่องคือบิลลี่พี่น้องบุญธรรมคือเฟรดดี้พ่อแม่อุปถัมภ์พี่น้องที่ร่วมอาศัยอยู่กับบิลลี่แม้กระทั่งพ่อมดก็มาด้วยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาคแรกมันยังไงภาคนี้มันกว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่าภาคนี้มาแบบคูณ4ซุปเปอร์แก๊งครับคุณผู้ชมเพราะมีตัวละครหลักๆเพิ่มมาถึง4ตัวด้วยกันมี3ตัวละครกับอีก1ตัวอะไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้ากับชาแซมจุดเดือดเทพเจ้าทีวีสเป
The Daughters of Atlas are coming to hunt us.
This is revenge. But we come bearing gifts.
No, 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 no. That's a hard pass. That's a hard pass.
Come on! Let's get down to business.
กลับมาอยู่กันต่อครับคุณผู้ชมครับในชาแซมจุดเดือดเทพเจ้าทีวีสเปเชียลนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า4ตัวละครหลักๆเนี่ยนะครับที่จะมาป่วนและสร้างความบันเทิงในภาคนี้นั่นก็คือเหล่าวายร้ายครับคุณผู้ชมครับ3ตัวละครหลักเนี่ยนะครับเป็นเทพธิดาของเทพเจ้าแอตลาสครับ3ตัวละครนี้ประกอบด้วย1พี่คนโตครับคือเฮสเพราผู้ที่สามารถเล่นแร่แปรธาตุสร้างสิ่งที่เหนือธรรมชาติให้เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ได้ครับและน้องคนรองลงมานะครับคือแคลิปโซครับแคลิปโซเนี่ยเขามีพลังพิเศษที่จะสร้างความโกลาหลให้เกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญเขาเป็นผู้พิทักษ์ The Tree of Life หรือต้นไม้แห่งชีวิตอีกด้วยตามด้วยน้องคนสุดท้องคือแอนเตียครับน้องคนนี้เนี่ยสามารถที่จะหมุนหรือเคลื่อนย้ายวัตถุรวมถึงสถานที่ใหญ่ๆได้ด้วยเพียงแค่ฝ่ามือครับและเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ผมมีเบื้องหลังมาให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Shazam!
You play the part of a man. Shazam! But you are a lost boy. Give us the powers, or we will annihilate everything.
You are very menacing.
ในชาแซมภาคแรกมีฉากท้ายเครดิตที่ใบ้กับเราว่า ตัวร้ายในภาคต่อไปก็คือมิสเตอร์ไมล์หนึ่งในตัวร้ายที่อันตรายมากของชาแซม แต่ทำไมในภาคที่ 2 ชาแซม Fury of the Gods กลายเป็นพี่น้องเทพธิดาแห่งแอตลาสอย่างเฮสเพรา คาลิปโซ และแอนเทียไปได้ละเนี่ย โดยทีมเขียนบทภาคนี้เฮนรี่เกเดนได้เปิดเผยว่าต้องการให้พวกเด็กๆเติบโตขึ้น เพราะการใช้มิสเตอร์ไมล์ในภาคต่อนี้จะทำให้มีความรู้สึกเหมือนภาคแรกมากไปหน่อย ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่น่าสนใจ แต่เนื้อหาจะกลายเป็นว่าไปโฟกัสที่ตัวบิลลี่ เหมือนกับการเผชิญหน้าระหว่างบิลลี่กับดรซีวาน่าในภาคแรกด้วยความแค้น ซึ่งจะทำให้พวกเขาไม่สามารถเล่าเนื้อหาทางด้านอารมณ์ของเหล่าพี่น้องชาแซมต่อไปได้ ทีมงานจึงสร้างตัวละครใหม่ นั่นคือ 3 เทพธิดาของเทพเจ้าแอตลาสขึ้นมา เพื่อตั้งคำถามต่อครอบครัวพี่น้องชาแซมว่า พวกเจ้าได้พลังนี้มาได้อย่างไร และสมควรต่อการครอบครองมันหรือไม่ โดยในคลิปนี้เราจะมาแนะนำพวกเธอทั้ง 3 ผู้เป็นอมตะไม่แก่ชรา และมีชีวิตอยู่ยงคงกระพันให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับเฮสเพรารับบทโดยเฮเรนมิเรน บุตรสาวคนโตของเทพเจ้าแอตลาส มีน้องสาวอีกสองคนคือคาลิปโซและแอนเทีย เฮสเปราผู้อาฆาต เธอมีความโกรธแค้นอย่างมาก ที่พลังอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าแอตลาสบิดาของเธอ ถูกพรากไปอยู่ในร่างของกลุ่มเด็กวัยรุ่น ด้วยฝีมือพ่อมดชาแซม เธอมองว่ากลุ่มเด็กที่ได้รับพลังไป ช่างเป็นพวกงี่เง่า และขาดการควบคุมโดยสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้เธอจึงเดินทางมายังโลกเพื่อตามเอาพลังนี้กลับคืนมา คาลิปโซ รับบทโดยลูซี่ลิว เธอคือผู้กุมพลังแห่งความโกลาหล เธอ แอนเทีย รับบทโดยเรเชลเซกเลอร์ น้องสาวคนเล็กของเฮสเปราและคาลิปโซ เด็กสาวลึกลับผู้เงียบขรึม เป็นเพื่อนกับเฟรดดี้ฟรีแมน แท้จริงแล้วคือแอนเทีย บุตรสาวของเทพเจ้าแอตลาส อายุของเธอคือ 6,000 ปี และมีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ รวมถึงสามารถร่ายมนต์เสกให้สิ่งต่างๆ เคลื่อนย้ายเป็นพายุหมุนได้ เดียวกันก็มีข้อสันนิษฐานต่างๆ นานาว่าแท้จริงแล้วมิสเตอร์ไมล์อาจเป็นเหตุผลให้ Daughters of Atlas หรือเหล่าเทพธิดาทั้ง 3 ของเทพเจ้าแอตลาสมายังโลกหรือเปล่า หรือบางทีนี่อาจจะเป็นหนึ่งในแผนการใหญ่ของเขาก็เป็นได้ ต้องไปติดตามรับชมใน Shazam Fury of the Gods
I spent millennia searching for a worthy champion. You know exactly what must be done.
Billy, what are you doing?
I have to do this.
We end this now!
Yeah, we do.
Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here.
Started from the bottom, now we here.
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ 12 ของจักรวาล DCEU นะครับหรือว่า DC Extended Universe นะครับคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับว่าจะมีซูเปอร์ฮีโร่คนไหนบ้างที่จะมาร่วมแจมในภาคนี้ด้วย แต่ผม บอกคุณผู้ชมไม่ได้จริงๆเดี๋ยวหาว่า spoil นะครับให้คุณผู้ชมไปชมในโรงภาพยนตร์ดีกว่า แต่ในช่วงหน้าครับผมจะรวมแบบซูเปอร์ไฮไลท์ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ชมแบบจุใจอย่างแน่นอน ตอนนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กับชาแซมจุดเดือดเทพเจ้าทีวีสเปเชียล
Say the word.
Shazam!
Go fight for your family. Go fight for the world.
Shazam!
คุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้นะครับผมจัดแบบซูเปอร์ไฮไลท์ของภาพยนตร์เรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมแบบจุใจนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าชาแซมเนี่ยนะครับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่คนไหนเลยในจักรวาล DC ครับทั้งความเกรียน ความป่วน ความปั่น ความเป็นตัวตึงของเขาเนี่ยรับประกันเลยว่าแสบเด็ดจริงและโบ๊ะบะมากๆเลย แต่ว่าอรรถรสของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับในภาคต่อนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความมันความฮาเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมีการผสมผสานความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นของพี่น้องและครอบครัวมาด้วย ฟังแล้วมันดื่มด่ำมากเลย แต่ว่าจะลงตัวและกลมกล่อมขนาดไหนนะครับ ผมว่าคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อได้ในทีวีสเปเชียลครับ
Started from the bottom, now we here.
เรื่องราวในชาแซม Fury of the Gods เป็นเวลาไม่กี่ปีหลังเหตุการณ์ในภาคแรก พวกเด็กๆเติบโตขึ้นและตั้งคำถามต่อความสงสัยที่ว่า พวกเขาได้พลังนี้มาได้ยังไง และสมควรใช้มันต่อไปหรือไม่ ซึ่งจะทำให้ผู้ชมได้เห็นด้านอารมณ์ของเหล่าพี่น้องซูเปอร์ฮีโร่และจะได้เห็นพวกเขาได้ทำภารกิจร่วมกันมากขึ้น พร้อมทั้งกับที่พวกเขาแต่ละคนมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเหมือนวัยรุ่นครอบครัวอื่นๆทั่วไป ในขณะที่บิลลี่แบสสันหรือชาแซมในชุดสูทสีแดง ผู้ได้รับพลังก่อนเพื่อน โฟกัสอยู่ที่การรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นพิเศษ หากพูดถึงพี่น้องของบิลลี่ในบ้านอุปถัมภ์ซึ่งได้รับพลังพิเศษจากพ่อมดชาแซมทำให้สามารถกลายร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ แล้วพวกเขาแต่ละคนมีคุณสมบัติพิเศษแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันเลยเฟรดดี้ฟรีแมนรับบทโดยแจ็คดิเลนเกรเซอร์และอดัมโบรดี้ความสามารถพิเศษเมื่อเปลี่ยนร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้ใหญ่ก็คือ การมีพละกำลังเหนือมนุษย์ ร่างกายของเขามีความทนทานต่อความรุนแรงต่างๆ ในระดับที่เหนือกว่าคนทั่วไป แมรี่บรอมฟิลด์รับบทโดยเกรซแคโรไลน์เคอรี พี่คนโตสุดของบ้านอุปถัมภ์นอกจากความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ มีร่างกายที่ทนต่อความรุนแรงและสามารถบินได้แล้ว ความสามารถเฉพาะตัวของเธอก็คือการเป็นคนช่างสังเกต รอบรู้ มีพรสวรรค์ด้านความเฉลียวฉลาด เปโดร เพนยา รับบทโดยโจแวน อามัน และดีเจคอสโทรนา บุคลิกเป็นคนมีความขี้อาย อ่อนไหวด้านอารมณ์ และชอบผู้ชาย หลังจากที่ได้รับพลังความแข็งแกร่งจากพ่อมดชาแซม ก็ทำให้เขามีความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ เขามีความแข็งแรงทนทาน ยกของที่หนักกว่าเขาหลายเท่าได้ เริ่มต้นที่ความหนัก 100 ตันเป็นอย่างน้อย รวมถึงสามารถดัดเหล็กและเจาะผนังได้อย่างง่ายดาย ยูจีนชอย รับบทโดยเอียนเฉิน และรอส บัตเลอร์ พลังและความสามารถพิเศษอื่นๆของเขาเฉกเช่นเดียวกับพี่น้องคนอื่น นั่นคือมีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ และสามารถบินได้ แต่ที่โดดเด่นและแตกต่างก็คือ เขาสามารถสร้างขุมพลังไฟฟ้า และส่งมันออกไปโจมตีเป้าหมายให้ระเบิดพังพินาศได้ อีกทั้งเขายังเป็นแฮกเกอร์ผู้เชี่ยวชาญ เข้าถึงไฟล์ลับสุดยอดของรัฐบาลกลางได้อย่างง่ายดาย ดาร่า ดัดลีย์ รับบทโดยเฟส เฮอร์แมน และเมแกน กูด นอกเหนือจากพลังที่ได้รับจากพ่อมดชาแซมทำให้เธอมีความสามารถเหมือนพี่น้องคนอื่นแล้ว คุณสมบัติที่โดดเด่นของเธอก็คือ การมีความเร็วเหนือมนุษย์ทั่วไป และยังเหนือกว่าพี่น้องชาแซมคนอื่น ถึงขั้นถูกเปรียบเทียบกับซูเปอร์แมนและเดอะแฟลชในเรื่องความเร็ว โดยขณะที่เธอวิ่ง เราจะมองร่างเธอแทบไม่เห็น ด้วยคุณสมบัตินี้เองทำให้ดาร่าสามารถช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมากได้ทันเวลา และสามารถหลบภัยอันตรายที่พุ่งเข้ามาหาตัวเธอได้ทันท่วงที การต่อสู้ครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว พบกับการกอบกู้โลกที่ทุกคนรอคอย ใน Shazam! Fury of the Gods
How long has it been since you saw a unicorn in a movie? I'll tell you what the answer is: way too long. That's why Shazam! Fury of the Gods is loaded with cool mythical creatures, like 5 times more mythical creatures than our first movie. So let's start with number 5, the Minotaur. Kind of like a bull guy. He's got the horns, really angry all the time. Coming in at number 4, the Cyclops. Classic one-eyed monster. Number 3, the Harpies. Half woman, half something else that's really creepy. I wouldn't mess around. Don't forget about number 2, the unicorn. All the other mythical creatures are basically afraid of them.
Good girl.
And last, but certainly not least, we got ourselves a dragon, people, the ultimate killing machine. It flies, it breathes fire, and it's huge.
We end this now.
Yeah, we do. To find out how we take on all these mythical creatures and more, don't miss Shazam! Fury of the Gods in cinemas soon.
Let's get down to business.
ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับไฮไลท์ที่ผมจะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับนั่นก็คือ Easter egg ครับที่จะมีอยู่ในหนังเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเลยคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับมีการขนตัวละครจากค่าย Warner Brothers นะครับมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมเยอะมากครับเอาอย่างนี้ผม spoil ให้นิดนึงแล้วกันว่าขนาดตุ๊กตาแอนนาเบลฮะยังมาเลยอะครับคิดดูก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าจริงๆแล้วจะมีตัวละครไหนบ้างมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมด้วยไปติดตามกันได้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับทุกระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น IMAX with Laser 4DX MX 4D Screen X Sigma Cine Stadium GLS Giant Laser Screen นะครับและระบบปกติด้วยคุณผู้ชมครับไฮไลท์สุดๆที่ผมมา spoil อ่ะอีกนิดนึงเวลาภาพยนตร์เรื่องนี้จบแล้วอย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนครับเพราะว่าใน end credit นะครับยังมีฉากพิเศษให้คุณผู้ชมได้ชมอีกด้วยวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาลงแล้วครับก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆของเราตรงนี้นะครับมีสไตล์ Museum Hotel นะครับที่ตั้งอยู่ใจกลางย่านห้วยขวางเลยมาครบแล้วครับว่าจะเป็นห้องพักห้องประชุมร้านอาหารคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดได้ข้างล่างนี้เลยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วหยวนเองก็ต้องลาคุณผู้ชมไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยและหวังว่ารายการของเราเนี่ยจะทำให้อรรถรสความบันเทิงของคุณผู้ชมในการชมภาพยนตร์เรื่องนี้ไปจนถึงขีดสุดเลยวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ชาแซม
เรามานี่เพื่อทำสงคราม พวกเราจะทำลายทุกสิ่ง แชมเปี้ยนของอาณาจักรนี้ไม่มีทางหยุดเราได้
มาดคุณดูน่ากลัวมากเลยนะ ผมแค่อยากจะบอกให้รู้อะ2-3 ปีมานี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย พ่อมดมอบพลังวิเศษให้ผม แล้วจากนั้นทุกคนก็มีพลังวิเศษ
Started from the bottom, now we here.
เอาละสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะ
Started from the bottom, now the whole team here.
ธิดาแห่งแอตลาสกำลังมาตามล่าพวกเรา
เด็กพวกนั้นขโมยพลังของเทพเจ้า เจ้าแย่งชิงมันมาจากบิดาของเรา
สงสัยผมคงจะต้องจดมันเอาไว้ซะหน่อยแล้วละมั้ง
จงคืนพลังให้กับเราเจ้าหนู
โลกของเจ้าไม่รอดแน่
อยากทวงพลังคืนเหรอ ก็เข้ามาเลย เฮ้ยแม่มังกร
Started from the bottom, now we here.
เอาละ
Started from the bottom, now the whole team here.
งานเดียวที่เราต้องทำคือปกป้องโลก บิลลี่ ไป เฟรดดี้
เราจะสู้กับพลังขนาดนี้ได้ยังไง
ฉันทำไม่ได้หรอก ถอนพลังของผมออก คุณเอามันกลับคืนไปได้ใช่ไหมล่ะ
ข้าใช้เวลาพันปี เพื่อเสาะหาแชมเปี้ยนที่คู่ควร เจ้ารู้แน่ว่าจะต้องทำยังไง
ลิลลี่นายทำอะไรอ่ะ ฉันต้องทำอย่างนี้
เราจะจบมันเดี๋ยวนี้
ใช่ จบแน่
Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here.
ชาแซม